สวัสดี วันนี้นะคะเราเดินมาไกลมากดูแดดแดดแล้วเรามากินแบบเออหมูยออืมลูกชิ้นของเรานะคะ อร่อยมีทั้งหมูยอมีทั้งอู้ทุกอย่าง และที่สำคัญ <coughs> รู้สึกติดคอค่ะแม่ค้า แม่ค้ากูไม่สนใจกูเลย
ขอลมก่อน
<laughs> แม่ค้าเฉาก๊วยนมสด ไม่เอานมมาเอาแต่เฉาก๊วยได้ไหมนมมีแล้ว
นมใหญ่พอไหม
นมใหญ่มาก สามีดูดไม่มีวันหมดค่ะ นมหมดอายุ <laughs> อ่ะเร็วๆสิติดคอติดคอ <laughs> เขาบอกได้เลยเฉาก๊วยโนสมเฉาก๊วยร้านนี้นะคะ อร่อยมาก
ที่เมื่อกี้ทอนตังค์ให้ครบไหมหรือว่าไม่ครบ
ครบ ครบ
ครบอยู่ใช่ไหม
อือหือ บอกได้เลยว่าเฉาก๊วยที่นี่นะคะ เนื้อนุ่มเหนียวหนึบหนับหนึบหนับ คนแก่ไม่มีฟันเคี้ยวไม่ได้นะคะ เดี๋ยวติดคอ เออ มันต้องสับชิ้นเล็กๆหน่อยแต่ว่านุ่มแน่นอนกินแล้วอร่อยชื่นใจ ไหนขอดูอันนี้หน่อยแต่ที่ขาดไม่ได้นะ เรากินหมูยอทอดแล้วก็ลูกชิ้นทอดนะรับรองอ้า
พี่เอาใช่ไหม
เอา อืม กินไหมเธอ
อันนี้นะคะ
นี่ เห็นไหม แล้วดูสิแม่ค้าสีเฉาก๊วย
สดๆเลยค่ะ
<laughs> อร่อยค่ะ บอกได้เลย ถุงไอ้แก้วเท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นโอ้ยถูกและอร่อยเลิศหรูอลังการงานสร้าง เร็วๆไหมคะ ลูกค้าติดคอค่ะ อืมเลิศ โอ้ย รอแป๊บ รอแป๊บ อร่อยถูกใจ ยิ่งลูกชิ้นนะ โอ้โหลูกชิ้นไส้กรอกนะคะ น้ำจิ้มมะขาม อืมอุ๊ย <laughs> ลูกค้า เขาขี่รถมาเขาขำ
อะไรนะ
เขาเห็นฉันแล้วเขาขำ
อ๋อ
อร่อยเวอร์จ้ะ อืม ใครกำลังหิวนะและที่สำคัญนะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็ฟ้าครึ้ม เดี๋ยวก็หนาว เอาใจไม่ถูก ไม่ต้องออกจากบ้านค่ะ เออ ออกมาทำไมล่ะเปลืองน้ำมันรถบางคนไม่มีน้ำโอ้โหกล้วยทอดก็มีนะคะ อืมเอาเข้าไป
แม่ค้าก็ให้ฟรีค่ะ
ให้ฟรี ของฟรีใครก็ชอบ <laughs> เดี๋ยวเขาจะบอกตกลงมึงจะแดกอะไร ทุกอย่างนะคะ อร่อย อร่อยทุกอย่าง ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ในหมู่บ้านเมืองงามไม่มีอะไรที่ไม่อร่อย แม่ค้าใจดีทุกคน ปากหวานทุกคน เออ ก๋วยเตี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวออกมาหรือว่าทำน้ำออกมา ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะไม่ต้องใส่นมเยอะเลยเพราะอะไรหวานอยู่แล้วคนกินก็สวย อร่อยเลิศ แม่ค้าเบอร์ สั่งเฉาก๊วย ได้เฉาก๊วยนมสด <laughs> ไม่เป็นไรได้จัดไป อย่างน้อยอร่อยมาดูเฉาก๊วยเฉาก๊วยเนื้อนุ่มๆนุ่มๆเหนียวเหนียวนุ่มๆเรากินได้หมด นั่นไงเห็นไหม เลิศ ยี่สิบบาท ยี่สิบหรือยี่สิบห้าวะ ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าบาทนะคะอย่าจ่ายยี่สิบบาทได้ยี่สิบบาทได้แต่เฉาก๊วยนะแล้วก็ไปเทใส่แก้วเองนมพอละจ้านมพอละจ้า
มีนมอยู่แล้วใช่ไหมจ๊ะ
รับรองฟิน ฟินถ้าไม่ฟินนะ มายืนอยู่หน้าร้านเลยหน้าร้านเจ๊ไก่เนี่ย สื่อซุ้มสีส้มๆนะคะเข้ามาทางทางหมู่บ้านเมืองงามนะขอต้องขอบอกทางก่อนเพราะว่ามีคนคอมเมนต์มาว่าถ่ายรูป โฆษณา เหมือนกลัวลูกค้าจะเห็นบ้าน <laughs> นะอันนี้นะคะเป็นทางแยกนะคะทางแยกหมู่บ้านเมืองงามนะคะจะมีป้ายเข้ามาตรงเข้ามาเลยตรงเข้ามาตรงเข้ามา ทางขวามือนะคะถ้าเข้ามาแล้วทางขวามือจะมีซุ้มสีส้มไม่เหมือนใครนะคะไม่เหมือนใครนี่อยากกินน้ำอะไรกินได้เลยหน้าตาแม่ค้ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้มีอยู่คนเดียวไม่มีใครอีกแล้วในโลกนี้ อันไหนของฉันอ๋ออยู่นี่
น่าเกลียดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เรือสวยสิ นี่เลยเห็นไหมเฉาก๊วยนมสดใหญ่กว่าหน้าฉันอีกเออไม่อิ่มให้มันรู้ไป
เอาใช่ไหม
โอ้ ฟิน ฟินเธอลองกินลูกชิ้นของฉันหรือยัง แล้วเธอจะบอกว่า
อืม
อืม
อร่อยมาก
อร่อยหาใครหาที่ไหนอร่อยไม่ได้อีกแล้วทุกอย่างลูกชิ้นนะคะกินลูกชิ้นปุ๊บ หายใจสักพัก แล้วก็ดูด โอ้ my god ลูกชิ้นไม้ละห้าบาท เฉาก๊วยนมสดยี่สิบห้าบาท ใหญ่กว่าหน้าอีกเออ คุ้ม หาที่ไหนคุ้มไม่ได้อีกแล้วมาเลยนะคะเจ๊ไก่ร้อยล้านกับเจ๊ตาสามสิบล้านพอ <laughs> นะณตรงนี้เลยนะคะของถูกอร่อยรับรองสดใหม่เสมอ ไม่มีค้างคืนนะคะถ้าเกิดว่าใครมาไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้โทรสั่งได้เลยศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด ห้า เก้า หก สอง ห้านะจ๊ะทวนอีกครั้งศูนย์ แปด แปด หก เจ็ด ห้า เก้า หก สอง ห้าจ้า